Party at night.
หน้านี้ให้เลือกบุคคลธรรมดานะครับ กดถัดไป กดไม่ แล้วก็กดถัดไปครับ ต่อไปให้เลือก ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะครับ กดเริ่มกรอกแบบฟอร์มนะครับ จะเห็นรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้เป็นชื่อเรานะครับ พิมพ์ชื่อเราไปได้เลย ชื่อต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่งั้นจะไม่ผ่าน ข้อที่สองว่างไว้นะครับ แล้วก็มาประเทศนะครับ เลือกเป็นประเทศไทยครับ ออกหมายเลข ที ไอ เอ็น ต่างประเทศนะครับ เลขบัตรประชาชนเรานะครับ กดถัดไป ข้อนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ จากนั้นพิมพ์ที่อยู่ไปได้เลย กดถัดไป ข้อสามนี่เลือกใช่นะครับ แล้วกดถัดไป จากนั้นเลือกประเทศนะครับ เป็นประเทศไทย เห็นด้านล่างตัวสีแดงไหมครับ ผมลืมใส่หมายเลข ที ไอ เอ็น ตอนแรก ต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชนเรานะครับ ไม่งั้นต้องกลับไปกรอกใหม่ เลือกบริการติ๊กอันนี้นะครับ อ่า แล้วก็บทบัญญัติ เจ็ด ข้อวรรคหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นเลือกติ๊กอันแรกนะครับ มาถึงข้อที่สี่นะครับ กดติ๊กคำว่าไม่นะครับ และกดถัดไป ข้อห้านะครับ เขาจะให้เลือกรับเอกสารทางไหนนะครับ ถ้าส่งทางไปรษณีย์นะครับ ก็เลือกข้อล่าง แต่ถ้าส่งทางเมลก็เรียกข้อบนนะครับ รับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เขาวงเล็บมาว่าแนะนำนะครับ แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงนะครับ กดถัดไป เลือกเอาตามสะดวกนะครับ ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ มาถึงข้อหกนะครับ กดติ๊กไปเลยนะครับ แล้วกดถัดไป ข้อเจ็ดก็ติ๊กนะครับ ติ๊กให้หมดนะครับ จากนั้นติ๊กคำว่าใช่นะครับ กดส่งครับ ถึงตอนนี้นะครับเขาจะให้อัปโหลดเอกสารนะครับ เป็นบัตรประชาชนนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับ แล้วก็ อัปโหลดไฟล์ไปนะครับ แล้วก็ส่งเอกสาร ก็หลังจากนี้นะครับ ก็กดรับทราบนะครับ มันจะรอการยืนยันนะครับ สองถึงสาม วันนี่จะขึ้นมาแบบนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ เป็นการเสร็จขั้นตอนของภาษี ของสหรัฐอเมริกานะครับ รอการยืนยัน ต่อไปเป็นการเพิ่มข้อมูลภาษีของสิงคโปร์นะครับ กดเพิ่มข้อมูลภาษีไป ต่อไปเลยนะครับ เลือกประเภทธุรกิจนะครับ เป็นบุคคลธรรมดากิจการเจ้าของคนเดียว กดไม่นะครับ คุณได้จดทะเบียนภาษีสินค้า กดคำว่าไม่นะครับ การยกเว้นภาษีนะครับ กดใช่ครับ ถิ่นที่อยู่นะครับ เลือกเป็นประเทศไทย จากนั้นเลือกเป็นเอกสารอื่นแล้วก็อัปโหลดบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็กดใช่ แล้วก็เลือกวันหมดอายุนะครับ พิมพ์วันหมดอายุของเราเป็นคศนะ กดส่งได้เลยนะครับ รอการยืนยัน นี่นะครับ เด้งมาอยู่ระหว่างการตรวจสอบ อ่า ตอนนี้ข้อมูลภาษีสิงคโปร์ผมยอมรับแล้วนะครับ ถ้าสำเร็จมันจะขึ้นยอมรับตัวเขียวๆเนี่ย อ่า อันนี้เร็วเฉย นี่นะครับ ยอมรับเป็นตัวเขียวๆนี่ถ้าผ่านแล้ว เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการส่งเอกสารภาษีต่างๆ หลังจากนี้ก็อยู่ที่เขาเลยนะครับ ว่าจะรวดเร็วขนาดไหน อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ใครติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ
นี่นะครับ รหัสมาแล้ว รหัส YouTube Google AdSense ต้องใส่ใส่รหัสตัวนี้นะครับ เปิดช่องทางรายได้ นี่ของช่อง YouTube นี่หลังจากที่รอมาประมาณ สามสี่ เดือนนะครับสำเร็จแล้ว นะครับ หลังจากที่รอมานาน เรามาดูข้างในนะครับ ที่แกะออกมาข้างในเป็นแบบไหน นี่นะครับเขาจะส่งรหัสมาให้ตรงนี้นะครับอ่าผมปิดไว้ นี่นะครับ เอาไปใส่ในช่อง YouTube ของเรานะครับ เพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเค